ไม้ยืนต้นให้ร่มเงาที่มีคุณภาพดีเนื่องจากว่ามีพุ่มใบดกแล้วก็มีพุ่มใบกลมเต็มไปด้วยผิวใบมันเงา นอกจากนี้แล้วยังให้ดอกตลอดทั้งปีมีกลิ่นหอมด้วยเป็นต้นไม้ที่อึดอดทนแข็งแรงสามารถจะเจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราถ้าหากท่านกำลังมองหาต้นไม้ที่มาทำหน้าที่ให้ร่มเงาแล้วก็ให้กลิ่นหอมไปพร้อมกันด้วยดูแลรักษาไม่ยากพิกุลเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆที่จะมาอยู่ในบ้านเราตามที่เรากำหนดคุณสมบัติไว้เช่นนี้หากท่านกำลังมองหาต้นไม้ต้นนี้อยู่แล้วก็ไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของพิกุลก่อนที่จะนำมาปลูกในบ้านเรือนครับ เช่นเคยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับต้นพิกุลเราก็เริ่มไปทำความรู้จักก่อนเลยว่าเขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่แหละแต่ไม่ได้มีเพียงแค่ในไทยแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นหากแต่ว่าไล่มาตั้งแต่นู่นเลยนะครับอนุทวีปอินเดียไม่ว่าจะเป็นอินเดียศรีลังกาบังคลาเทศพม่าลงไปถึงในประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกไปจรดออสเตรเลียเลยครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ของพิกุลก็คือ Mimusops elengi โดยชื่อสกุล Mimusops นี้นะครับก็มาจากคำในภาษากรีกอยู่2คำก็คือ mimus หมายถึงเลียนแบบและ ops ในที่นี้ก็หมายถึงใบหน้าในที่นี้สันนิษฐานว่ามาจากสันฐานของดอกที่มีคุณลักษณะเหมือนกับพืชชนิดอื่นจึงได้ชื่อสกุลนี้มาสำหรับชื่อชนิด elengi ก็มาจากคำในภาษาถิ่นอินเดียที่เรียกชื่อต้นไม้ในชนิดนี้ แล้วก็นำมาเขียนในรูปภาษาละตินนั่นเองถ้าหากท่านจะนำเจ้าพิกุลไปปลูกในบ้านเรือนอย่างแรกที่เราต้องควรรู้ก่อนเลยว่าอัตราการเจริญเติบโตของพิกุลนั้นไม่ได้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนักด้วยเหตุนี้ความกังวลที่มีต่อ การเจริญเติบโตและการจำแนกแยกแยะต้นไม้ออกมาเพื่อใช้ในการประดับตกแต่งสวนนั้น เรานิยามเขาว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ไม่ผลัดใบ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองสามารถจะเจริญเติบโตสูงได้นับ 20-30 เมตรเลยแต่ไม่ต้องวนไปนะครับการที่จะเจริญเติบโตไปถึงขนาดนั้นต้องใช้ระยะเวลานานมากๆเลยประกอบกับเราสามารถจะตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มเขาไว้ให้อยู่ในระยะที่ต้องการได้ โตช้าด้วยแล้วก็สามารถจะปลูกควบคุมทรงพุ่มไว้ได้ด้วยก็สามารถที่จะนำมาปลูกประดับเพื่อให้ร่มเงาและนอกจากนี้ส่งเสริมกลิ่นหอมภายในบ้านเรือนได้ดีมากๆเพราะเจ้าพิกุลนั้นเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกตลอดทั้งปีนั่นเองอย่างไรก็ตามเป็นสิ่งที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าอุปนิสัยความเป็นไม้ไม่ผลัดใบจึงทำให้พิกุลที่เราเห็นพุ่มใบ ดกแบบนี้ก็จะมีอัตราการทิ้งใบแก่ให้ร่วงหล่น แล้วก็เป็นภาระพอสมควรกับเราด้วย อย่างที่ทุกท่านเห็นผมจับขึ้นมาในขณะนี้นี่นะครับ นี่ก็คือผลผลิตจากการที่พิกุลมีการทิ้งใบร่วงหล่นอยู่เรื่อยๆ แล้วในส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ได้เก็บกวาดไป แต่ถ้าหากเราไม่ถือสาว่า ต้นไม้ของเรานั้นจะต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ แล้วก็มีทัศนคติต่อว่าใบที่ร่วงหล่นมานั้น สามารถจะนำไปทำปุ๋ยหมักได้ด้วย แล้วก็พิกุลก็ยังคงเป็นต้นไม้ที่น่าสนใจที่จะนำมาปลูกอยู่ในบ้านเรือนนั่นเองนะครับ ไปดูสันฐานของต้นของเขากันก็คือว่าถ้าหากต้นที่มีอายุมากๆแล้ว ต้นนั้นก็จะมีเปลือกสีน้ำตาลอมเทา แล้วก็มีแนวโน้มที่จะแตกเป็นร่องลึกตามแนวยาว นี่เป็นสันฐานลักษณะประจำของเจ้าพิกุลเลย แล้วก็กิ่งสีน้ำตาลอมเทานั้นที่มีเปลือกผิวเรียบก็จะไล่มาถึงกิ่งแก่ด้วยนะครับ ในส่วนของกิ่งอ่อนนั้น ก็ยังคงจะมีส่วนของสีเขียว แต่ยังคงเป็นเปลือกผิวเรียบอยู่ ใบที่เราเห็นนั้นเป็นใบเดี่ยว ซึ่งขึ้นเรียงสลับกันอยู่บนกิ่ง แล้วใบเดี่ยวนี้ก็มีรูปไข่หรือรูปรี แล้วก็มีปลายใบแหลมโคนใบสอบเข้าหาก้านใบ เราเห็นเส้นใบได้อย่างชัดเจนทั้งหน้าใบและหลังใบ ซึ่งจะมีลักษณะนูนเด่นออกมาเลยนะครับ สีหลังใบนั้นก็จะ drop ลงจากตัวผิวใบที่อยู่ด้านหน้าเล็กน้อย ในส่วนของผิวใบด้านหน้าเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเลย ที่ทำให้พุ่มใบของเจ้าพิกุลนั้น ดูโดดเด่นน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าผิวใบเขามันเงา ถ้าหากเราพิจารณาจากทรงพุ่มที่มีเรือนยอดแบบพุ่มกลม หรือจะมีการแตกแผ่กว้างออกไปไม่เป็นระเบียบมากนักนี่ เราก็จะเห็นลักษณะของใบมันเงานี้ส่งเสริมให้พุ่มนั้นดูเด่นขึ้น ประกอบกับการยืดไปของกิ่งพุ่มใบนั้น ก็ทำให้ระยะชัด แล้วก็เกิดแสงเงาของพุ่มใบนั้น สร้างความน่าสนใจให้กับพุ่มใบของเจ้าพิกุลได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ถ้าหากท่านสนใจที่จะนำเจ้าพิกุลมาปลูกประดับในบ้านเรือน แล้วก็มีข้อพิจารณาอยู่ 2 เรื่องเลยนะครับ ก็คือเรื่องแรกก็คือพื้นที่รอบตัวเขาสำหรับการนำมาปลูก อย่างต้นพิกุลที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ถึงแม้ว่ามีอายุประมาณสัก 10 ปี เราก็จะเห็นว่าตัวเขาเองนั้นมีความกว้างของทรงพุ่ม กว้างออกไปได้นับ 6-8 เมตรเลย นั่นหมายความว่าถ้าเราจะนำมาปลูกประดับในบ้านเรือน ก็ต้องมีพื้นที่รอบตัวของเขานั้น มีรัศมีรอบตัวประมาณสัก 7-8 เมตร ก็จะทำให้เขาสามารถจะอวดทรงพุ่มได้อย่างงดงาม อย่างสมใจอย่างที่เราอยากจะนำมาปลูกในบ้านเรือนนะครับ และอย่างที่2เลย การปลูกพิกุลนั้น ควรจะปลูกในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุดเลย จะทำให้อัตราการเจริญเติบโตของเขาดี เนื่องจากเขาสามารถจะสังเคราะห์แสงได้อย่างเต็มที่ เมื่อสังเคราะห์แสงได้อย่างเต็มที่ก็ผลิตดอกได้อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงสร้างผลได้อย่างต่อเนื่องด้วยนั่นเองนะครับ อยากเห็นดอกพิกุล อยากเห็นผลพิกุล อยากเห็นการเจริญเติบโตที่ต่อเนื่องไป แสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุด ทั้งนี้เจ้าพิกุลนั้นสามารถจะเจริญเติบโตได้ในดินที่มีคุณภาพอย่างหลากหลายมากๆเลย เป็นดินถมใหม่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำก็สามารถจะเจริญเติบโตได้ รวมไปถึงดินที่ดีอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีเลยทำให้เขามีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีต่อเนื่องไป อย่างไรก็ตามการนำมาปลูกในบ้านเรือนของเรานั้น เราควรจะปรุงดินไว้ก่อนเป็นดีที่สุดเลย โดยปรุงดินให้มีความร่วน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอินทรีย์วัตถุแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีเลย ในการขุดหลุมปลูก เราก็ขุดหลุมปลูกให้มีขนาดความกว้างใหญ่กว่าตุ้มดินที่เราจะนำเจ้าพิกุลลงมาปลูกนั้น ให้มีขนาดใหญ่กว่าตุ้มดินนั้นประมาณสัก 2-3 เท่า ดินที่เรานำขึ้นมานั่นแหละครับถือเป็น1ส่วน แล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอีก1ส่วน แล้วก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย อย่าลืมว่าในช่วงระยะแรกของการปลูกนั้น ปักค้ำยันไว้เป็นดีที่สุดเพื่อป้องกันลมแรงที่จะทำให้ตัวลำต้นของเขาหักโค่นลง และก็รวมไปถึงสร้างความกระทบกระเทือนจากการเจริญเติบโตของรากทำให้รากขาดเสียหาย เกิดการชะงักการเจริญเติบโตนั่นเองสำหรับการดูแลรักษาอย่างเป็นประจำวันแนะนำว่าให้รดน้ำทุกวันเลยอย่างน้อยวันละ1ครั้ง อย่างไรก็ตามถ้าหากเขาตั้งตัวได้แล้วนะครับเป็นระยะเวลาสัก 1-2 ปี โดยธรรมชาติแล้วพิกุลก็จะถูกกระทบแล้งตามปกติวิสัยของต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรา ซึ่งในฤดูแล้งตามธรรมชาติก็มีน้ำ และความชื้นสัมผัสในอากาศน้อย เขาก็สามารถจะปรับตัว แล้วก็สามารถจะเจริญเติบโตอยู่ได้ โดยการขาดน้ำติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายๆวัน แต่ถ้าเรานำมาปลูกในบ้านเราอย่าทำร้ายก็ถึงขนาดนั้นเลยนะครับรดน้ำต่อเนื่องไป ก็จะทำให้อัตราการเจริญเติบโตของพิกุลก็ยังคงดีอยู่ มีน้ำใช้เป็นปัจจัยในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาอย่างต่อเนื่องไปนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของการให้ปุ๋ยไม่จำเป็นเลยที่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีแต่ประการใดเลย เราสามารถจะใช้ปุ๋ยคอกโรยลงไปที่บริเวณผิวโคนต้น และถ้าจะให้ดีก็พรวนดินบริเวณผิวโคนต้นด้วย ก็จะทำให้ ส่วนผสมของปุ๋ยคอกเข้ากันได้ดีกับดิน ก็ทำให้โครงสร้างของดินดี แล้วก็มีธาตุอาหารในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าพิกุลนั่นเอง เป็นทริคเล็กๆอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากท่านปลูกพิกุลในระยะแรกๆ แล้วกังวลว่าเขาจะมีอัตราการเจริญเติบโตน้อย เราสามารถจะใช้ปุ๋ยทางใบฉีดพ่นช่วยด้วย โดยการให้ปุ๋ยทางใบสูตรเสมอ เช่นสูตร 15 15 15 20 20 20 แบบนี้ จะไปสนับสนุนการเจริญเติบโตของพิกุลในช่วงระยะแรกของการเจริญเติบโตที่เรานำมาปลูกใหม่ได้ดีมากๆเลย นอกจากนี้แล้วเรื่องของโรคและแมลงเป็นเรื่องปกติเลยครับ ที่พิกุลจะมีอาการใบจุดใบไหม้ และก็รวมไปถึงการถูกเข้าทำลายโดยแมลงปากกัด แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เป็นต้นไม้ที่อึดอดทนแข็งแรง ไม่ล้มหายตายไปง่าย ๆ แน่นอน แต่ถ้าท่านเป็นกังวลถึงความไม่สวยงามของการที่เขาอยู่ในช่วงฤดูฝน แล้วก็มีอาการใบจุดใบไหม้เกิดจากเชื้อราและแบคทีเรียเข้าทำลาย ก็แนะนำให้ใช้ไตรซานแล้วก็ลามิน่าผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำที่ผสมแล้วและใช้ไม่หมด ก็ราดรดลงไปที่โคนต้นด้วย จะช่วยป้องกันโรคใบจุดใบไหม้โรครากเน่าโคนเน่าของต้นไม้ต่างๆ ในสวนของเราได้ด้วยนั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงแมลงปากกัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนอนที่เข้ามากัดกินใบนะครับ ก็ดูปริมาณใบของเขาก็จะพบว่ามีปริมาณใบเยอะแยะเลย และปกติแล้วเจ้าพิกุลก็เป็นไม้ที่ทิ้งใบด้วย เราจะเห็นได้ว่าถ้าเรามองเข้าไปในทรงพุ่มนะครับ เราก็จะเห็นใบเหลืองๆซึ่งเป็นใบที่มีอายุมาก เขาพร้อมที่จะทิ้งใบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหนอนกินบ้างก็ปล่อยเข้าไปนะครับ แต่ถ้ารับไม่ได้จริง ๆ กังวลว่าเขาจะไปกัดกินต้นไม้อื่นๆที่อยู่ในสวนของเรา ก็ใช้ไลนิ่งผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับ เจ้าไลนิ่งจะจัดการกับหนอนเหล่านั้นได้ดีมากๆ เมื่อเขากัดกินใบที่เราฉีดไลนิ่งเคลือบเข้าไป ก็จะทำให้เขาล้มหายตายไปภายใน 5 ชั่วโมง และแน่นอนเลยนะครับ เจ้าชีวภัณฑ์จากแอปพลายเคมไม่ใช่สารเคมี ใช้ได้บ่อย และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเรานั่นเองสำหรับเรื่องของการตัดแต่งกิ่งอย่างแรกที่อยากให้ทำเลยก็คือเราต้องการใช้งานเขาในฐานะของไม้ให้ร่มเงา ด้วยเหตุนี้ถ้าเราสังเกตว่าจะมีกิ่งก้านใดที่เลยระยะแล้วก็สร้างอันตรายให้กับการเดินเข้าไปใช้ในพื้นที่ภายใต้ร่มเงาของเขา เราก็ตัดแต่งกิ่งเขาให้สูงกว่าเหนือหัวเราประมาณสัก 50 เซนติเมตรแบบนี้จะทำให้เราเดินเข้าไปใช้ในพื้นที่ใต้ร่มเงาของเขาได้ดีเพิ่มมากขึ้น และการตัดแต่งกิ่งประเภทที่ 2 ก็คือการตัดแต่งกิ่งเกินแนวทรงพุ่มที่เราอยากให้เขาเจริญเติบโตไป และก็รวมไปถึงกิ่งที่ชี้แทงเข้าไปในทรงพุ่มที่ทึบๆมากๆ กิ่งแบบนี้ควรตัดออกครับ เพราะว่าจะได้รับแสงแดดน้อย แล้วก็จะเป็นการเสี่ยงต่อการเข้าโจมตีของโรคและแมลงได้ง่ายด้วยนั่นเอง ตัดกิ่งที่ชี้แทงเข้าไปในทรงพุ่มออกด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วตัดสินใจว่าจะปลูกเจ้าพิกุลลองตรวจสอบดูอีกสักนิดนึงครับว่าเรามีขนาดของพื้นที่ใหญ่โตเพียงพอ มีพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอด้วย และเราก็ประเมินแล้ว เราสามารถรออัตราการเจริญเติบโตที่ไม่รวดเร็วนักของพิกุลได้ และเราก็อยากจะได้กลิ่นของดอกพิกุล ถึงแม้ว่าจะไม่หอมแรงนัก แต่ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือ เราจะได้ผลที่เป็นอาหารของนกที่สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศของเราด้วย ถ้าเราประเมินในหลายเงื่อนไขนี้แล้วผ่านก็แนะนำให้ นำเจ้าพิกุลมาปลูกนะครับเป็นต้นไม้ที่อึดอดทนแข็งแรงเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมบ้านเราแน่นอน แล้วอย่าลืมนะครับว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงแล้วตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นเพราะว่าจะสร้างปัญหาเรื่องความปลอดภัยและสารเคมีตกค้างในสวนของเราอยู่แล้วก็ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อทั้งตัวเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็รวมไปถึงระบบนิเวศที่เรารักด้วยนั่นเองมือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลสามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับ และถ้าท่านประเมินแล้วว่าท่านรักและชื่นชอบต้นไม้มีข้อมูลต้นไม้อีกหลายๆต้นเลยที่ท่านยังไม่รู้จักเชิญชวนให้ทุกท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเคมประเทศไทยแล้วก็พิกุลลาไปแล้วนะครับพบกันต่อไปครับ สำหรับท่านที่มีสวนหรือบ้านพักในพื้นที่ริมทะเลแล้วกำลังมองหาต้นไม้ที่ปลูกประดับในพื้นที่ริมทะเลตรงนั้น เจ้าพิกุลก็เป็นอีกต้นหนึ่งเลยนะครับที่สามารถจะปลูกในพื้นที่ที่ได้รับไอเค็มจากทะเลได้ด้วยเพราะว่าในธรรมชาติเขาก็ขึ้นอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกัน